ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับวันนี้เราจะมา เช็คหุ้นนะครับตัวที่น่าสนใจกัน ประมาณสัก สามสี่ ตัวนะครับ เป็นอยู่กูในกลุ่ม commerce นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสถานการณ์ของ SET Index นะครับจากที่เส้นกดแนวโน้มตรงนี้ที่เราบอกไว้ว่า เป็นจุดแนวต้านสำคัญนะครับตอนนี้นะครับก็เบรกขึ้นมานะครับแต่เบรกขึ้นมาด้วยแท่งเทียนที่ไม่ แข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังเจอกับโซนแนวต้านที่เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า และ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะมี ไปอาจจะไปต่อได้นะครับแต่ก็จะตึงๆหรือเปล่านะครับตรงนี้แล้วก็ ถ้าไหลลงนะครับจุดแนวรับก็อยู่ที่หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับประมาณแถวแถวนี้แหละนะครับ เป็นจุดแนวรับนะครับสำหรับตัว Set Index นะครับเรามาดูตัวที่น่าสนใจนะครับ กลุ่ม Commerce นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังย่อนะครับแล้วก็มีสัญญาณที่แนวโน้มกลับมา เริ่มบวกแล้วนะครับตัวแรกเลยนะครับของกลุ่มเป็นตัว HomePro ครับ HomePro มีสัญญาณนะครับกับตัวเป็น Fractal ขึ้นมาตรงนี้นะครับในแท่งเทียนชุดแท่งที่สามนะครับทำ high ที่สูงกว่า low ตรงสัญญาณ Fractal ตรงนี้นะครับ ยังคงอยู่ในกรอบของการ sideway นะครับตั้งแต่ สิบห้าจุดสี่ ถึง สิบหกจุดห้า เอาเข้าจริงแล้วถ้าจะให้ชัวร์ก็คือต้อง เบรกกรอบ สิบหกจุดห้า ไปได้ก่อนนะครับแต่ ถ้าเรารอตรงนั้นนะครับกำไรเอ ราคาสิ่งที่เราจะคาดหวังเนี่ยมันจะ ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่ มันไม่คุ้มนั่นเองนะครับเพราะว่าเราต้องมี ต้องเสี่ยงนะครับสักนิดหน่อย เรามาลองหาฟิโบเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป้าจริงๆมันก็อยู่โซนประมาณสักสิบเจ็ดเนี่ยจุดแรกแล้วนะครับ สิบเจ็ดเป็นชุดแรกนะครับ ทำให้การเบ็ดหลังจากขึ้นไปตรงเนี้ยมันไม่ไม่ค่อยน่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนาะตามราคา ประมาณนี้แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันเบรกกรอบเล็กๆตรงนี้ไปแล้วนะครับสำหรับตัว HomePro ครับ เบสไม้แรกก่อนได้นะ ตัวที่สองนะครับเป็นดูโฮมครับ ลักษณะสัญญาณคล้ายกันนะครับ แต่สัญญาณ fractal นั้นยังไม่เกิด เนื่องจากว่า ยังคงเป็นบวก เหนือแท่งเทียนที่ทำ low ไว้เนี่ยแค่แท่งเดียวอยู่นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวดูโฮมนั้น ปิดไม่ต่ำกว่า สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ราคาต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ปิดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง และไม่ต่ำกว่า ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ก็จะเกิดสัญญาณ fractal ขึ้นมานะครับ ที่ low ชุดนี้นะครับ ถ้าจะให้สวยคือไม่ต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งนี้แหละนะครับ คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สัญญาณ fractal ก็จะเกิดขึ้นสวยเหมือนกับ ดูโฮมนะครับ จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวนะครับ ว่ากันไปนะครับ ตัวที่สามนะครับเป็น ไอ แอล เอ็ม นะครับ Index Living Mall นะครับ Index Living Mall นั้น นะขอโทษนะครับ ตัวนี้เป็น ชัดเจนยิ่งกว่า ดูโฮมนะครับ ยิ่งกว่าดูโฮมเนาะ ก็เกิดสัญญาณ low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Higher Low นะครับ เป็นสูง ขึ้นมานะครับ ในชุดตรงนี้นะครับ ถ้าวันถัดไปนะครับ ตัวสัญญาณแท่งปิดหรือ แท่งปิดนั้นสามารถทำได้สูงกว่า ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นั้นเป็นสัญญาณที่ ดีนะครับสำหรับตัว Index Living Mall นะครับ เนื่องจากโซนแนวรับเนี่ยอยู่ตรงโซนแถวนี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสองจุดสี่ ถึง ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับที่โอเคนะครับ วันนี้ปิดลงมาต่ำ ที่ ยี่สิบสามจุดห้า ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับตัว Index Living Mall นะครับ วอลุ่มต่ำลงแล้ว น่าสนใจนะครับ ตัวสุดท้ายในกลุ่ม ในกลุ่ม Commerce นะครับ ที่ ตอนนี้ยังคง sideway ต้มเตี้ยมอยู่คือตัว Global นะครับ Global นั้น เกิด Fractal Low ตรงนี้แล้วนะครับ หนึ่งครั้ง แต่ว่านะครับหลังจากเกิด Fractal แล้วเนี่ยก็กลับมาทำ Low ต่ำกว่า Fractal เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับตัว Global จะต้อง ปิด ไม่ต่ำกว่านะครับ หรือไม่ทำ Low ต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดสาม นะครับ ก็จะ เป็นการ sideway นะครับ ตัว Fractal ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับถูก reject นะครับ ก็ประมาณนั้น พอถูก reject ก็ ก็กลับมา sideway ครับในกรอบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้วัดตัว volume นะครับ เดี๋ยวเราเช็ค volume นะครับ ว่า อ่ะจะได้ประมาณนี้ครับ อืม จริงๆมันก็ ก็ถึงแนวรับแล้วเนาะที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้ลุ้นกันนะครับ ถ้าถ้าชุดนี้ไม่ไม่อยู่นะครับ ก็จะไหลลงมาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ โซนแถวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ น่าสนใจครับ ส่วนโปรเอ็นยังคง ยังคง run profit ไปก่อนนะครับ เรื่อยๆ หลังจากที่เจอชุดตรงนี้นะครับ แนวต้านของโปรเอ็นน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสองห้า นะครับ ถ้าเจอ เก้าจุดสองห้า เนี่ยอาจจะเจอแรง take นะครับ แรง take ลงมา เพราะว่าราคานั้นปรับตัวสูงจากวันที่ทำ low เนี่ยประมาณ สิบเปอร์แล้วนะฮะ อาจจะโดน take profit ลงมาได้ ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้ายังคนจะ run ต่อก็ run ต่อไปนะครับ เพราะไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะลงหรือจะ ประมาณไหนเนาะ จะลงถึงไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับ สวัสดีนะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุนครับผม